สวัสดีครับ พี่น้อง เพื่อนนะครับช่างตัดผมนะครับผม ก็สวัสดีนะครับ ก็คือว่า ช่วงนี้นะครับเราก็รู้อยู่ว่าสถานการณ์โควิดเนี่ย มันลำบากมากนะครับผม พอดี ผมต้องการช่างนะครับ ร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นสองล็อกนะครับผม ก็ อยากได้ช่างสักสามหรือสองท่านสามท่านนะครับมาลง จะประมาณนี้นะครับสำหรับล็อก ที่เป็นพาร์ทไทม์นะครับหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์นะครับ ถ้าใคร สะดวกนะครับผม อยาก ให้โทรเข้ามาคุยกันครับว่า ท่านสะดวกไหม ที่จะ มาลงตัดที่ตลาดไนท์เวิลด์มาร์เก็ตนะครับเลียบคลองทวีวัฒนานะครับผม ถ้าท่านสะดวกติดต่อมาเบอร์โทรนี้เลยนะครับผมเนี่ยเบอร์โทรตรงนี้นะครับ ติดต่อหา ผมเองนะครับจักรครับผมพี่ชื่อชื่อจักรครับ โทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับผม นะครับพอดีว่า อยากได้ช่างนะครับมาประจำสักสอง สักสองท่านนะครับผมถ้าใครอยู่ แถวแถวคลองทวีวัฒนานะครับหรือว่าแถว พุทธมณฑลนะครับผม อยากจะมาลงตัดสามารถจบงานเองได้นะครับผม เชิญเลยครับยินดีเลยครับ นะครับ รายได้ ต่อหัวนะครับตัดหัวหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับผมแบ่งคนละครึ่งครับ นะครับผมแล้วก็ นะครับ สามารถไปกลับสะดวกนะครับอยู่ใกล้ๆทวีวัฒนานะครับคลองทวีวัฒนาเลียบคลองนะครับหรือสนามหลวง นะครับหรือพุทธมณฑลสายสองสายสามสายสี่อะไรเนี่ยครับอยู่ถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับผมถ้าสะดวกเชิญเลยนะครับผม จบงานเองได้นะครับถ้ายังไม่คล่องนะครับ เดี๋ยวจะเทรนให้ด้วยนะครับผม นะครับ ตลาด เวิร์นะครับตลาดไนท์เวิลด์มาร์เก็ตนะครับ เปิดประมาณตั้งร้านบ่ายสามครับผม เก็บร้านประมาณ สามสี่ ทุ่มนะครับแล้วแต่นะครับถ้ามีถ้า ถ้าเขาร้านข้างๆเก็บเราก็เก็บตามเลยนะครับ ถ้ามีลูกค้าลูกค้ามีนะครับลูกค้ามีไม่ใช่ไม่มีลูกค้านะครับมีลูกค้าประจำด้วยนะครับผม นะครับ หัวอย่างน้อยๆนะเราตัดได้แน่ๆนะครับ ประมาณ สามสี่ หัวน่าจะมีนะครับ นะครับผมนี่ช่าง สามสี่ คนนะครับแต่ตอนนี้ผมเปิดร้านเปิดร้านประจำนะครับเป็นร้านกระจกนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาที่จะไปตัดที่ตลาดเวิลด์นะครับ อยากได้ช่างสักสองท่านนะครับ มาลงตัดให้นะครับแบ่งคนละครึ่งเลยครับ <coughs> ค่าเช่า เราจัดการนะครับ ค่าเช่าเราจัดการนะครับ เราจะเป็นคนเคลียร์ค่าเช่าเองนะครับ คุณแค่ไปตัดนะครับ ไปตัด นะครับ ถ้ามีเพื่อน สามารถลงได้ก็ลงเลยครับ แค่ไปตัดแล้วแบ่งคนละครึ่งครับผม แต่ถ้า ข้องใจติดขัดมีปัญหาอยากสอบถามอะไรโทรมาเบอร์นี้เลยนะครับ เบอร์ที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ติดต่อจักรนะครับ ผมชื่อจักรนะครับผม ติดต่อมาได้เลยนะครับผม อยากได้สักสองท่านนะครับ ถ้ามากกว่าสองท่านหรือสามท่านก็ได้นะครับผม พร้อมนะครับ ยินดีที่จะรับพิจารณา แล้วก็ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตเนี่ยนะครับ เปิดตั้งแต่ อ่าเปิดตั้งร้านตั้งแต่บ่ายสามนะครับ เลิกประมาณ สามสี่ ทุ่มนะครับผม นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผม หรือ ถ้าใครสะดวกประมาณ สี่ห้า โมงมาได้ก็ได้นะครับผม หรือว่า ไม่เกินนะครับ สี่ห้า โมง เย็นนะครับ สี่ห้า โมงเย็นได้นะครับผม แต่อย่าช้ากว่านั้นครับผม แล้วก็เก็บร้านก็ประมาณสามทุ่ม สามทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ นะครับผม โอเคครับ แล้วเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ